ก็ตอนนี้เรามีการเปิดเพจแล้วนะครับ เพจชื่อว่า PHP23X นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะได้รหัสไก่ตันนะครับ ก็ เพจเรานะครับ รับที่จะฟาร์มเวลฟาร์มเงินแล้วก็ฟาร์มเงินม่วงด้วยนะครับ ก็ใครที่สนใจรหัสไก่ตันหรือว่าอยากจะ ให้ทางเพจของเรา ฟาร์มให้นะครับ ก็สามารถ ทักมาที่เพจได้นะครับ ก็ ฝากเพจไว้ด้วยนะครับ ไปชมคลิปกันต่อเลยครับผม ก็สวัสดีสวีดัสทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง PHP23X กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ เราจะมา บอก สคริปต์ในการหาเกาะ ใน map BloxFruits กันนะครับ ก็เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ เราต้องหาสคริปต์มาก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว สคริปต์จะทิ้งไว้ใต้ คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ อันดับแรกนะครับ แล้วก็เอาสคริปต์ที่ เราคัดลอกมาใส่เข้าไปปุ๊บ ก็มันจะขึ้น มาเป็นแบบนี้ให้แล้วก่อนนะครับ เพราะว่า รอบนี้มันเป็น ของ V2 นะครับ ใครที่ ดู คลิปที่แล้วที่ผมสอนหาคลิปอันนั้นมันจะเป็น ของ V1 นะครับ แล้วก็อันนี้มันจะเป็นของ V2 ผมใช้ตอนแรกอ่ะมันยังไม่ได้ให้หาคีย์เลยนะครับ แต่พอมา ตอนเย็นมันก็ ให้หาคีย์เฉยเลย ก็เดี๋ยว เราไปหาคีย์กันก่อนนะครับ ก็กดไปที่อันนี้ แล้วก็มันก็จะ คัดลอกลิงก์มาให้เราไปหาคีย์นะครับ ก็เดี๋ยวเราไป บอกวิธีหาคีย์กันก่อนเลยครับผม นี่นะครับ แล้วก็ คัดลอกลิงก์มาก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็รอแป๊บนึง นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้ประมาณนี้ แล้วก็กดติ๊กถูกไป กดติ๊กถูกได้เปล่า นี่นะครับ มันก็จะกดติ๊กถูกให้แบบนี้ แล้วก็ เลือกดอกไม้ที่มันให้เลือก ก็จะขึ้นข้อความขึ้นโฆษณามาเยอะหน่อยนะครับ ก็กดกากบาทไปเลยเราไม่ต้องมายุ่งอะไรมัน นี่นะครับ แล้วก็กดอันนี้ แล้วก็รอสักแป๊บนึง นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราเป็นแบบนี้ เป็นแบบ หาคีย์แบบปกติเลยครับทุกคน แล้วก็ ทำไป ตามปกติเลย นี่มันขึ้นมาให้ประมาณนี้ แล้วก็กดกากบาท ก็รออีก 4 รออีก 5 วิ รอประมาณ 5 วินะครับ ก็ กดกากบาทไป ก็กดตรงนี้ มันให้ทำประมาณอีก 3 ครั้งเหมือนเดิมนะครับ สำหรับใครที่ เคยทำแล้วก็น่าจะรู้นะครับ เพราะว่า มันให้ทำ2ครั้งนี่นะ นี่มันก็มีบอกอยู่ว่า ให้เรากดแบบเดิมไป 3 ครั้ง แล้วก็ กดไปเลยครับ 3 ครั้ง จนกว่ามันจะได้คีย์มา นี่ก็กดไป ก็มันก็โหลดเหมือนเดิม แล้วก็ไปเข้าคีย์ตามปกติเลยครับก็ไปหาคีย์ นี่นะครับ ก็เป็นรอบสุดท้ายละ ก็กดไป กดไป ได้ยัง เอ้ยไม่ใช่ อันนี้ แล้วก็หานี่อีกรอบนึง ก็กด กากบาท แล้วก็อันนี้ นี่นะครับ มันก็จะเป็น รอบสุดท้ายละ เดี๋ยวมันก็จะ ให้คีย์เรามา นี่นะครับ แล้วก็คัดลอกไปเลย แล้วก็กดเข้าเกมได้ตามปกติเลยครับ เดี๋ยวเราก็ไปเข้าเกมกันเลยครับผม พอ เราเข้าเกมแล้วก็เอา คีย์ที่เราคัดลอกมานะครับ แล้วก็เอาใส่ไปเลยนะครับ ก็กดเข้าไป ก็รอมันโหลดนะครับ นี่นะครับ พอได้มันก็จะ ขึ้น มาให้ตาม สคริปต์ที่เราใส่ไปเลยนะครับ ก็เป็น สคริปต์ V2 จากคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ เป็นสคริปต์หาเกาะลับนะครับ ก็เป็นการหาเกาะลับที่ มีคนเจอไปแล้วอย่างที่ผมบอกใครที่ยังไม่ดู เดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปไว้ที่มุมขวานะครับ ก็ เรามาดู สคริปต์ V2 กันนะครับ ก็ ไม่แตกต่างจาก V1 มากนะครับทุกคน มันก็มี ฟาร์ม ตามปกติแล้วก็ อันนี้ เป็นฟาร์มอะไรสักอย่างแล้วก็อันนี้เป็นฟาร์มฮาคิ เป็นฟาร์มฮาคิสังเกตนะครับ เดี๋ยวเราดูมันแป๊บว่ามันจะดีเปล่า ลองมันดูไปสักครู่นะครับ นี่นะครับ มันก็จะพามาที่เกาะ บิ๊กมัมเกาะใหม่นะครับ เป็นเกาะแคนดี้เกาะใหม่ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันจะมี แบบฮาคิ ฮาคิที่หมัดมันอะมันก็จะตีแบบ ถ้าสมมุติเราเป็น สายโลเกียมันก็จะตีได้นะครับ ก็มันจะอยู่แบบนี้นะครับ นี่มันหลบให้เราอยู่นะทุกคน เมื่อกี้ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ ฟาร์ม ฮาคิสังเกตใครที่ยังฮาคิไม่ตันก็ เอาสคริปต์ตัวนี้ไปฟาร์มกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อเลย มันจะเป็นแบบอันนี้เป็นฟาร์มมาร์ทฟาร์มผลฟาร์มปืนอะไรอย่างนี้ ก็อันนี้ก็จะเป็น พวกเกาะไปหาเกาะสมมุติว่าเราไปเป็นที่เกาะตรงนี้เกาะบิ๊กมัมอ่ะเอ้ยไม่ใช่เกาะบิ๊กมัมเกาะเต่า ก็มันก็จะมาวาร์ปมาให้นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกบ้าง อันนี้เป็นพวกลงดันซื้อดันแล้วก็ ดันรอ อันนี้จะเป็นพวก ซื้อหมัด ซื้อของแล้วก็อันนี้จะเป็นพวก GPS นะครับ ไปโลก1โลก2โลก3มี GPS หาผลหาเกาะ หากล้องแล้วก็ หาพวกฮาคิที่ทำฮาคิ V2 ได้นะครับ แล้วก็ สคริปต์ตัวนี้ ที่สำคัญมันช่วยในการหาเกาะของเราได้นะครับ นี่ มันจะบอกด้วย เดี๋ยวทุกคนนี่ใช่ไหม กลางคืน เดี๋ยวเราไปดูแป๊บ กลางคืนอันนี้ใช่เปล่า นี่เดี๋ยวเราเอาไปดู ด้านนอก นี่ไหนดูดวงจันทร์อยู่ไหนแล้ววะ ดวงจันทร์นี่นะครับ ดวงจันทร์มันจะเป็นครึ่งๆแบบนี้ใช่ไหม แต่ในนี้มันมีบอกด้วยครับทุกคน นี่เห็นไหม มันจะบอกว่า ดวงจันทร์จะฟูลมูนตอนไหนนะครับ แล้วก็ที่อีกอย่างหนึ่งมีที่มีเพิ่มมาจาก V1 นะครับ มันก็คือ การทำ เผ่า V4 อัตโนมัตินะครับ นี่ จะมีพวกเผ่ามนุษย์ เผ่าเงือก เผ่ามิงเลยครับ มันก็จะมีให้เราทำได้ตามอัตโนมัตินะครับ พอเรากดเปิดมันก็จะทำให้ เองเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการ หาเกาะโดยสคริปต์ หาเกาะ V2 นะครับ ก็ใครที่เอาสคริปต์ตัวนี้ ไปหาได้นะครับ หาเจอหาเกาะเจอก็ มาบอกกันได้นะครับ ใครที่เจอแล้วก็ บอกกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้กันก่อนครับ ใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้กันก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย